สวัสดีจ้า วันนี้ยายดวนมาหา เที่ยวป่าเด้อพี่น้องก็มาเจอน้ำเต็มมูลเต็มวังเลยพี่น้องเอ้ยข้ามไปไม่ได้ละ ไหลอย่างแรงน้ำมูล ก็เปยมาแต่นนวะลำแตะคอนบุรี เต็มวังเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ไม่ได้เอาเรือมาไม่ได้ข้ามน้ำไปหาขุดมันนกดอก มากัตวิทย์คนลักปานสาดติดเบ็ดจน ยายดวนก็มาตามตีคน ว่าแต่จิมาได้ขุดมันนกเลยมาเจอแต่น้ำท่วมมืด พี่น้องเอ้ย เมื่อใดยังดอก ดูน้ำอ่ะน้ำไหลคักๆเลย ไหลหวนๆเลย มันมีไฟอยู่ตรงนี้เด้นี่ มาก็หนองย่าง วันนี้หนองย่างหนองยวง หนองปุ๋ย มาเจอน้ำท่วมแล้ว เมื่อไรไอ้ดอกวันนี้ ฝนก็ตกทางก็เลอะโอ้ยเขามาเป็นตะอยากพี่น้องเอ้ย จะไปหาอะไรดีนะเนี่ยวันนี้ ทางเลอะปูดพูน ไปพี่น้องเอ้ย ออกหาขุดมันอีกแล้วน้ำท่วมทาง <laughs> ตามตีพี่น้อง พากันเย็นตะบุดก็มีไดเอามา จักดวนไอ โอ้ยน้ำมันท่วมเกินเขานี่ จักกิเป็นจังไดวันนี้โอ้ยจะมานหรือบ่มานแล้ว ได้จากไหน <laughs> หยุดมีใดพี่น้องเอ้ยโรคขยันมันสิงสู่หัวใจนั่นน่ะ สู้ตายจ้า น้ำท่วม ทางถนน
โรคสัตว์หน่อยมันลาย
มันมีแตโรคสับจางเนี่ย ไปพี่น้อง อีดวนจิพาไปหาขุดมันหนุก น้ำไหลถึดๆเลย ในมูลในวังโอ้ แต่ว่ามันลดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย คงไม่ท่วมดอกถ้าพายุไม่มาอีก แต่ถ้าพายุมาไม่แน่นอน ยายยวงนำนา ห้วยโปก รอยน้ำท่วมตัวขนาดถนนสูงปานนี้ น้ำไหลเลาะๆเลย ปาด รวมเขา นี่เด้ยายปุ้ยฟังหนึ่งก็มีเด้น่ะ น้ำมันแห้งหลุดแล้วเด้น่ะฟัง เห็นปลามันหนกไหมล่ะปลากินลำพัน เห็นไหมแดงๆอ่ะ
นั่นเครือมันนกเนี่ย
มันก็กินแม่นแล้ววะ มาเด้อเด้อไป หาขุดมัน เอาแค่นี้ก่อนกินลมปลาขาบดินแล้ว <laughs> จะไปได้ไหมทำไมมันจำหัวเขาหัวแข็งเข้าไปนี่นะ
หมดตะน้อย ยายหมดตะน้อยเด้อนี่
<laughs> น้ำก็หลายหลาย <laughs> คักโพดแล้ว ถ้าลมโทรศัพท์จมน้ำนี่พอแห้ง <laughs> บ่คุมจักอย่างแล้ว
ปลานี่เด้ปลานี่เนี่ย
ปลาอ่อยดิ
ปลาอ่อยนะ
โอ้อุตส่าห์ครึ่งขากางเกงถึงไหนถึงเขาก็ยัง ตามท่วมไปเลยเนาะ โอ้ยน้ำไอ้ปักตีนอยู่ในน้ำเนาะ
น้ำอีนั่นเด้อ
ยาลาบนี่ ว่ายาลาบเหรอ มีปิงบ่ แม่นบ่ตะวิดเอ้ย
ฉันว่าจะเดินเลยนะ มัน แห้งเนาะ น้ำมานี่แหละเนาะ
มันลึกเป็นไอ้ปุยเอ้ย อู้กลับขึ้นไปทางดังไปดอกวะ น้ำลึกกันปะเนี่ย โนยาคาตำตีนเลยอีข่าว
ได้หัวดีดอกแต่หัวซับ
ไหนยายยวง
หมดแล้วไม่ได้ไอ้ดอก
มันหนก <laughs> ได้แต่หัวซับ
แต่หัวซับอ่าน
ใจวาย
นึกหมดถั่วกิน วันนี้ไม่เวิร์กดอกพี่น้องเอ้ยวันนี้บ่มานดอก
วันนี้มีม้านดอกพี่น้องเอ้ย ลุยน้ำมากิน
หมดน้ำหนีน้ำ
ไม่ได้เหมือนตำเขาตำนั่นเนาะ
ไปขนม
แล้วดูยายปุ๋ยก่อนได้ไหมยายปุ๋ย
โอ้
เสียง
ได้
วันนี้ยายดวนไม่มานดอก
คือกันแหละ
เหนื่อยแล้ว
ง่ายกันคือกัน
<laughs> เหนื่อยเค้นคือกัน
ง่าย
แต่ใจมันมัก <laughs>
พูดจน มันเอ็งคิดมันมีเป็นตาไอ้นั่นไหม มันแค่ไหน
เรียบปุ๋ย
ดูว่า
มัน
กาจา
ไปเนี้ยเลยนะ
นี่คุณเอ้ย
มัน ปลายาคามันกันนั่นแหละ
สมบัติเอาเถอะ
พอได้ไปตุ่มเนาะ น้ำมูลจักรลาด ไหลตึมตึมเต็มฝั่งเต็มมูลเลย มาหาขุดมันหนกก็มาเจอน้ำท่วม บ่ได้ดอกพากันขุดกับปักกะย้ายอยู่มันถึง พอได้ต้มอยู่ดอกแค่เวลาหนึ่ง
เอ็งไม่ได้ไปคุดหลอกอำเภอนะนอกเคยไปคุด